สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำกิมจิไว้กินเอง ไม่ยากเลยค่ะ ดูวัตถุดิบกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีขิงค่ะ กระเทียม หอมหัวใหญ่ค่ะ หัวไชเท้า แครอทค่ะ ผักกาดขาว และต้นหอมค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือต้องผ่าผักกาดขาวก่อนนะคะ เราจะผ่าช่วงปลายนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ค่อยๆฉีกออกนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะฉีกผักกาดขาวได้อย่างสวยงามเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะหั่นในส่วนของแครอทนะคะ หั่นเป็นแว่นก่อนแล้วก็หั่นฝอยค่ะค่ะ ต่อไปก็จะหั่นในส่วนของหัวไชเท้านะคะ เช่นเดียวกันค่ะ หั่นฝอยค่ะ หั่นเป็นแว่นแล้วก็หั่นฝอยค่ะผักเลือกมาสดๆใหม่ๆก็จะมีความกรอบนะคะ ฟังจากเสียงได้เลย เสียงดังฉับๆๆเลยค่ะ ค่ะจากนั้นก็หั่นหอมหัวใหญ่นะคะ โดยแบ่งส่วนหนึ่งหั่นเป็นแว่นนะคะสำหรับไว้คลุกนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งเป็นในส่วนของปั่นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือหั่นต้นหอมนะคะ หั่นซอยเล็กๆได้เลยค่ะ ตามชอบได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็คือในส่วนของการนำขิงกระเทียมหอมหัวใหญ่ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ปั่นทุกอย่างให้ละเอียดเข้าด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติม พริกเกาหลีบดหยาบนะคะ ค่ะและเติมพริกเกาหลีบดละเอียดเข้าไปอีกนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ได้สีสันสวยงามเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเติมในส่วนผสมที่เป็นน้ำค่ะ ที่ผสมไว้แล้วนะคะ ก็คือน้ำเปล่า น้ำตาลทรายแดงค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ เคี่ยวไฟอ่อนๆ และพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราจึงนำมาผสมในส่วนนี้ค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เราจะนำส่วนนี้ มาทาผักกาดขาวของเรานะคะ ทีละใบกันเลยค่ะ ก่อนที่จะนำผักกาดขาวมาทาทีละใบนะคะ เราก็ต้องไปล้างน้ำเกลือที่เราหมักไว้ 30 นาทีก่อนนะคะ ล้างในน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะก็คือนำน้ำปรุงที่เราเตรียมไว้ค่ะมาทาผักกาดขาวทีละใบเลยค่ะ ซ้อนๆกันค่อยๆคลี่ออกนะคะใช้ถุงมือด้วยนะคะระวังแสบมือค่ะ ทาไปเรื่อยๆเลยนะคะจนครบทุกหัวที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของน้ำปรุงที่เหลือนะคะ เราก็จะมานำคลุกเคล้าให้เข้ากันกับผักที่เราหั่นฝอยไว้ตั้งแต่แรกนะคะ คลุกเคล้าโดยใช้มือเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าแบบเบามือนะคะ ไม่ต้องขยำค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามาเก็บเข้าขวดโหลของเราเลยค่ะ หรือโถอเนกประสงค์อะไรต่างๆก็ได้นะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เรียงให้เต็มเลยค่ะ หลังจากหมักไว้1คืนนะคะ เช้านี้เรามาชิมกันค่ะ
กิมจิของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
สีสันสดสวยมากเลยนะคะ
ทิ้งไว้1 คืนค่ะ หน้าตาดีมาก เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
ลองทำกันดูนะคะ ทำกิมจิไว้ติดบ้าน จะทำเมนูอันไหนก็อร่อยค่ะ